เออ
ทุ่นเลย
เลือกกดแล้วเอาเลยวัดดิ
สวยครับ
ใจเย็นลูกปนินลูกปนินเบาๆ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ปนินครับปนิน
เบา ขุนเดชตาพญานะครับผม
โอ้แน่นอนว่า
เนี่ยวันนี้มือตักมาจากส่งมาจากตาพญาเลยนะครับ
อู้ใหญ่ใหญ่
โอ้ยดู
อุ้ย
ค่อยๆค่อยๆมาค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องเซียนเกอร์ Channel
พบกับพวกเราเซียนเกอร์ Channel นะครับ
ที่ แพรวมเพื่อน
แพรลมเพื่อนอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวเรามาอยู่กัน1 วันนะครับ1 วันก็กลับนะครับตอนเย็นมีนะตุเข้ามาต่อ แต่เซียนเกอร์อยู่แค่1 วันนะครับ ก็ เซียนเกอร์ เดี๋ยวไป ปั้นเหยื่อ ลงเบ็ดกันนะครับ ก็ติดตามรับชมกันนะครับผมว่าเราจะมีตัวหรือเปล่านะครับกับทีมงานเซียนเกอร์ Channel นะครับ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวเราไป รับชมแล้วก็ดูกันเลยครับ
ไปครับผมเตรียมเหยื่อครับผมเตรียมเหยื่อเตรียมลงเบ็ดครับ
1 2 3วันนี้เราจะมาสมเหยื่อกันเลย เหยื่อเลยครับ เดี๋ยวมันพี่ พอแล้วครับพอแล้ว ยังไม่ได้ ยังครับ ยังคนทั่ว เช็คด้วยอ่ะ ยิ้มนะ
นะครับไม้แรกเซียนเกอร์ไปแล้วนะครับ
มือเร็วนะ
เกอร์ไป
ทุ่นเลย
นั่นแหละ เอาวางครับวางเลย ไม้แรกลงน้ำนะครับลุ้น กันนะครับ เซียนเกอร์จะได้ตัวหรือเปล่านะครับวันนี้ ที่แพรวม
แน่นอน
ฮะ
ใหญ่แน่นอน
หันมาคุยดิ
ตัวใหญ่แน่นอน
ตัวใหญ่แน่นอนโอเคลุ้นกันครับผม
จบไปจบ
ไป อ่านไกลกว่านั้นเดียดอีกโอ้
เท่ากัน
เลือกกดแล้วเอาเลยวัดดิ
สวยครับ
ใจเย็นลูกปนินลูกปนินเบาๆ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ปนินครับปนิน
เบา ใจเย็นครับเซียนเกอร์
ใหญ่ครับปนินโบ้ครับปนินโบ้
ตัวแรกอย่าหลุดนะเอาดินินโบนินโบ อ้าวมาแล้วครับ วันนี้ได้นี่แขกรับเชิญมาตักปลานะครับผม ขุนเดชตาพญานะครับผม
โอ้แน่นอนว่า
เนี่ยวันนี้มือตักมาจาก ส่งมาจากตาพญาเลยนะครับ ขุนเดชตาพญา
ว่ายังไงครับไม่ฟังอีลาท่าอีลมวัดอย่างเดียวจังหวะนี้ พี่น้อง เอาละครับ
งานออกมาลูกงานออกมาเดี๋ยวเข้าเชือกฝั่งโน้นค่อยๆเล่นลูกค่อยๆเล่น
ครับ
มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นแล้ว
คนละตัว
โอ้ยห่าเอ้ย
อุ้ยใหญ่จัดเลยเนี่ย
หาโลหมดแล้วรุ่นนี้
อู้ใหญ่ใหญ่
โอ้ยดูดู
อุ้ย
ค่อยๆค่อยๆมาค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆอาจจะเย็นเด็ดเด็ดไอ้เลือดเชือกเชือกเชือกดึงมาฝั่งนี้
ใหญ่ใหญ่เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
งั้นออกมา เชือกเด้อเอาเรื่องเอาเรื่อง
ใจเย็นเด้อ
ค่อยๆเด้อไม่ต้องถอยหมุนมา
ตักเลยนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นดี
เอ้าว่าแล้วไง
มันยังไม่เข้าสวิงเลย มันยังไม่เข้าสวิง
ตัวแรกครับผม
ตัวใหญ่ด้วย
เป็นไงบ้างครับ
ใหญ่มาก
เป็นไงบ้าง
มันยังไม่เข้าสวิง
ครับผม
ตัวหนึ่ง
ตัวแรกหลุดเรียบร้อยก่อนเข้าสวิง
นี่นะครับผมกุ้งเขย่า
ถามเลย
อร่อยอร่อยน่ากินนะครับ
อร่อยอย่าบอกใคร อร่อยยังจำสูตรไม่ได้
จากตาพญานู่นน่ะ
อร่อยไม่ซ้ำสูตรจำไม่ได้อ่ะฮะ
พี่น้ำทำพี่น้ำนั่งกิน
3 2 1ป้าย
อย่ามั่วก็อย่ามั่ว
ใส่
น้าทำ
ไหว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแก้ตัวขอแก้ตัวนะยื่นลงไป
ใส่งามๆครับใส่งาม
แก้ตัวมาแล้วนี่มาแล้วนี่
ๆใส่งามๆครับใส่งามๆวันนี้
สองมา
เซียนเกอร์มาแล้วครับ วันนี้เซียนเกอร์ของจริงครับ วันนี้ครับ
ขอแก้ตัวนะครับ
ผม
ตัวแล้วครับ
ครับผมเซียนเกอร์ของจริงครับ คันโค้งโค้งงามๆครับ ตอนนี้คันโค้งโค้งงามๆค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นครับ อ่างหนองปลาไหลครับปลานิลสวยๆอยู่กับเซียนเกอร์ Channel ครับ ไม่มีผิดหวังครับ
เดี๋ยวมากครับ ตัวแรกก็หลุดไปแล้ว
ตัวแรกไหว้เจ้าครับ
นี่ตัวที่สองก็ลุ้นมากดูกลัวกลัวมันโดนเบ็ด0.3โอ้โหมันสู้แรงเกิน
ตัวใหญ่อะพอมันอยู่หน้าแพนี่แรงจัดเลยนะ จริงจริงจริง
จนนึกว่าหลุดอ่ะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งลูก
ใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเกลือเคลียร์ไว้
จุ่มไว้ จุ่มไว้ นี่นะครับ วินาทีระทึกครับ ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง
ได้กินเขาก็มี
กินเต็มปาก
ยังกิน
ปลานินปลานินกินเต็มปาก
เกลือจุ่ม
สวยครับ จังหวะนี้ว่ายังไง จังหวะนี้ว่ายังไง เอาจังหวะนี้ว่ายังไง
มาแล้วเว้ย
นี่หนูปั้นเล็กนะพ่อ
บัวหาลูก
นี่หนูปั้นเล็กนะ
นี่ครับ
โอ้
นี่ครับ
สองกว่า
นี่ครับ เป็นไงครับไซส์งามๆครับไซส์งามๆโอ้โหเบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับเนี่ยโอ้ยตัวแรก
เบ็ดเบอร์หนึ่ง
0.3 หลุดนะครับ นี่ครับโหสวยงามมากเลยครับ โอ้โห ตัวแรก ตัวที่สองตัวแรกหลุดครับนี่ตัวที่สองครับนี่ตัวที่สองครับแต่ได้ตัวแรกครับผม
ตัวที่สองแต่ว่าได้ตัวแรก
มาแล้ว
ครึ่งวันแล้วครับผมก็ตีเบ็ดไป
ใช่
สองไม้นะครับผม
จอยแล้ ว
ก็ไม้แรกกินไป2ที นะครับกินเบ็ดเบอร์ 0.3
เฮ้ย
<laughs> เพราะว่าเบอร์ 0.3 มีมัดไว้ก็เลยเอาลงไปก่อนก็กิน 0.3 ก็หลุดไปนะครับผม
ใจ ใจใจ
ก็ตัวที่2ก็ได้ตัวอยู่
วันนี้เราจะกลับบ้านแล้วที่ปิดกล้องกันเลย เรามาดูปลากันนะครับว่าปลามีไหม มี ทุกวันนี้เราได้ปลาไหม ดูดิว่าเราจะได้ปลาไหม ว่าเราจะได้ ปลาจะหลุดไหม โอ้มีตัวใหญ่ด้วย ได้ปลานิลตัวเดียวแล้วก็ได้ตะเพียน2ตัวอย่าลืมกดไลค์นะครับ และกดกระดิ่ง Subscribe แล้วก็บ๊ายบายครับ